สวัสดีครับผมที่นี่ MacUp Studio นะครับ ก็เราให้บริการรับซ่อม iPad iPhone แล้วก็ MacBook iMac นะครับทุกอาการเสียนะครับ สามารถติดต่อหน้าร้านได้เลย ส่งมาซ่อมจากต่างจังหวัดได้เรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงโควิด -19 ก็คือไวรัสที่กำลังระบาดครับ เราต้องช่วยกันระวังป้องกันนะครับ ของเราก็จะเป็น ผู้ให้บริการครับที่จะต้องระมัดระวังในระดับสูงสุดเหมือนกันนะครับ คือเครื่อง iPhone iPad แล้วก็ MacBook นะครับก็จะอยู่ กับเราตลอดเวลาตอนที่ใช้งานนะครับ บางครั้งก็เราก็จะป้องกันไว้ก่อน คือเครื่องที่ส่งมาซ่อม เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสบายใจนะครับ เราจะทำความสะอาดก่อนนะครับ ก็คือใช้แอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์พิเศษนะครับที่ไม่ทำลายพื้นผิวนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ น่าจะยังมีการพูดถึงน้อยมากว่า อุปกรณ์อะไรที่จะ เป็นพาหะ ได้มากที่สุดนะครับ คือจริงๆ iPhone ผู้ใช้สัมผัสหน้าสัมผัสมือตลอดเวลา คือเราวางเฉพาะตอนที่เรานอนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น iPhone น่ากลัวที่สุดครับ นี่คือเรื่องจริงนะฮะ ทางเราก็ต้อง save ตัวเอง แล้วก็ save ลูกค้าคือเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับ คือเครื่องพวกนี้ iPhone มันจำเป็นต้องใช้เป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้เลย เราต้องติดต่อตลอดเวลานะครับ ถ้ามันเสียต้องซ่อมครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องซ่อมครับ เราก็จะทำความสะอาดครับ เครื่องที่ส่งมาถึงหน้าร้านนะครับ เราก็จะทำความสะอาดก่อนที่จะส่งถึงมือช่างนะครับ ก็จะมีทิชชู่ที่ นำมาวางไว้หลังจากใช้เสร็จแล้วก็ต้องทิ้งนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยว่า เครื่องของท่านจะปลอดภัยนะครับ และเราเองทุกคนนะครับที่เป็นพนักงานนะครับ ก็จะดูแลความปลอดภัยทั้งของตัวเองแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้ลูกค้านะครับ ในระดับสูงสุดนะครับ เราตื่นตัวนะครับในเรื่องนี้นะครับ ลูกค้าสบายใจได้ เราพยายามสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งไม่ทำลายพื้นผิวนะครับ ลูกค้าสบายใจได้ครับ ว่าเครื่องจะไม่เสียหายนะครับ เรามีประกันอยู่แล้วครับ ทุกชิ้นงานที่ส่งมาร้านเรานะครับ มีประกันงานซ่อม แล้วก็มีประกันความเสียหายทุกอย่าง เรารับผิดชอบทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการ ป้องกันเชื้อโรคเลยครับ ก็พูดกันตามตรงนะครับ ไม่ใช่ว่าลูกค้าจะป่วยนะไม่ใช่ครับ คือป่วยหรือไม่ป่วย เรา มีหน้าที่จะต้องซ่อมนะครับ เราจะเช็คจนมั่นใจว่าเครื่องสะอาดแล้วนะครับ ถึงจะส่ง ต่อไปยังช่างนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนแบตนะครับ iPhone 7 Plus นะครับโอเค ฮะเท่ากับเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วชุดนี้เราก็จะทิ้งนะฮะให้พนักงานทิ้งครับแล้วก็ส่งเครื่องต่อไปยังช่างนะครับ ชุดต่อไปนะครับ ตัวนี้ผมลงมือเองนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างให้พนักงานนะครับซึ่งก็แจ้งพนักงานไว้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการ กักตุนอาหารนะครับก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่ว่าเรา ตื่นเขาเรียกตื่นตระหนกนะไม่ใช่ครับเราไม่ได้ตื่นตระหนกแต่เรากักตุนเพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยนะครับไม่ต้องไปบ่อยๆไม่ต้องเจอผู้คนเยอะแยะกันเจอผู้คนน้อยๆก็ยิ่งปลอดภัยนะครับ ให้เห็นเลยว่าการทำความสะอาดเป็นในแบบเข้มข้นการดูแลเป็นในแบบเข้มข้นนะครับเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจลูกค้าปลอดภัยนะครับ และตอนนี้นะครับเรามีบริการรับส่งเครื่องซ่อมถึงบ้านนะครับลูกค้าไม่จำเป็นต้องมานะครับเพราะว่าเอฟเฟกต์หลังจากนี้หลังจากที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยครับ ลูกค้าหรือเราทุกคนไม่อยากออกจากบ้านแน่นอนถ้าไม่จำเป็นนะครับ แต่เราจะมีบริการนะครับไปรับเครื่องลูกค้า ถึงบ้านนะครับรับมาเราก็จะทำความสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ฮะ ก่อนที่จะซ่อมนะครับซ่อมเสร็จก็ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ไปส่งลูกค้าถึงบ้านนะครับการรับส่งเราจะไปด้วยตัวเราเองเพราะว่าเครื่องลูกค้ามีมูลค่านะครับทั้ง iPhone ทั้ง iPad ทั้ง MacBook มูลค่าค่อนข้างสูงมาก ใช้บริการ Grab หรือบริการด้านอื่นเราคือจริงๆเรายังไม่ค่อยมั่นใจนะครับเราไปเองดีกว่าโดยใช้การเดินทางแบบรถยนต์นะครับการเดินทางของเราเพื่อไปรับเครื่องก็จะมีพนักงานก็จะมีการสวมหมวก คือป้องกันตัวเองนะครับเพื่อให้ปลอดภัยเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจด้วยนะครับ แล้วก็มีการสวมถุงมือด้วยนะครับถุงมือเราจะเป็น ใช้แล้วทิ้งนะครับช่วงนี้เราอาจจะต้องลงทุนในเรื่องนี้ครับสักพักหนึ่งจนกว่าเหตุการณ์จะปกตินะครับ ก็ ป้องกันขั้นสูงสุดแน่นอนครับช่วงนี้ครับ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการส่งเครื่องมาซ่อมนะครับก็ติดต่อเราได้ทาง LINE หรือทาง inbox นะครับเรารับซ่อมเครื่องทั่วประเทศก็หวังว่า ระบบขนส่ง EMS kerry ต่างๆจะยังไม่หยุดนะครับเพื่อที่ลูกค้าจะสามารถส่งเครื่องมาหาเราได้นะครับส่วนในพื้นที่บริเวณเมืองนะครับไม่เกิน10 กิโลเมตรนะครับ ทักเข้ามาแล้วก็โทรเข้ามาเรามีบริการออกไปรับเครื่องนะครับ ช่วงนี้ก็แจ้งพนักงานทุกคนให้ดูแลตัวเองทำสถานที่นี้ให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้านะครับ หลังจากทำความสะอาดเครื่องแล้วนะครับเราก็จะส่งเครื่องให้ถึงมือช่างนะครับโซนนี้จะเป็นโซนทำจอลอกจอนะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่างสำหรับซ่อม iPhone นะครับ ก็จะมีช่างนั่งอยู่ตรงนี้ชื่อช่างโดนะครับช่างก็จะใส่ถุงมือนะครับสำหรับ1งาน ซ่อมเสร็จแล้วก็จะทิ้งถุงมือนะครับเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ก็ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปชม ฝั่งซ่อม MacBook นะครับ ตัวนี้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องอบนะครับโซนนี้ก็จะเป็น งานซ่อม iMac ซ่อม MacBook ครับตัวนี้ก็จะเป็นโต๊ะของผมเองนะครับผมก็จะมีหน้าที่หลักก็คือซ่อมแล้วก็บริหารร้านนะครับ ก็จะวุ่นวายหน่อยครับเพราะว่าทำหลายตำแหน่งนะครับ ยุคนี้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะ ก็อยู่ตัวนี้นะครับ จริงๆก็สนุกนะสำหรับการทำงานนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็อธิบายให้ดูว่าเรา เตรียมพร้อมสำหรับการรับมือ โควิด -19 นะครับแบบระดับสูงสุดนะครับก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับก็ ขอให้เพื่อนๆลูกค้าทุกท่านนะครับดูแลตัวเองรักษาตัวเองเพราะว่าไม่เป็นดีกว่านะครับค่ารักษาค่อนข้างแพงแล้วก็ สมมุติถ้าเราเป็นนะครับก็คือเราไม่ได้ลำบากคนเดียว พ่อแม่พี่น้องคนรัก ก็ลำบากกับเราไปด้วยนะครับป้องกันไว้ดีกว่าช่วงนี้ก็พบปะคนให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับไม่จำเป็นก็ไม่ออกไปข้างนอกดีกว่าคือเราไม่ได้ตื่นตระหนกนะแต่เรา save ตัวเองไว้ก่อนนะครับใครจะบอกว่าเราตื่นตระหนกก็ช่างเขาปล่อยเข้าไปนะครับเราไม่ไปในสังคมที่มันมีคนเยอะๆพลุกพล่านนะครับต้นลงผมก็ไม่ได้ไปแล้วตอนนี้ครับก็คือใช้วิธีสั่งข้าวมาสั่งมาเสร็จแล้วก็มีการอุ่นเวฟกินร้อนช้อนกลางนะครับก็แยกกันกินก็แจ้งพนักงานทุกคนว่าห้ามท่องเที่ยวกลางคืนเด็ดขาดนะครับเลิกงานก็กลับบ้านพักผ่อนครับเข้าร้านมาก็ต้องล้างมือก่อนครับในนี้พื้นที่ตรงนี้ผมแจ้งว่าจะต้องทำให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าผมก็พักอยู่ที่นี่นะครับก็โอเคคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้เนาะครับเดี๋ยวพี่จะไปต่อคลิปอื่นไว้ทีละเนาะไปต่อคลิปอื่นโอเค